นายโจรีสอร์ทครับ สวนหย่อมสวยๆ อากาศสดชื่นครับตอนเช้า ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เราเช็คอินที่นายโจรีสอร์ทครับ